ก็โอเคครับขอกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องสำหรับคนติดตามและคนดูนะครับ ที่มาดูช่อง BARLON เอ็กซ์เซเว่น เออไม่ใช่ มันเป็นตัว L มันต้องลอลิงครับ BARLON เอ็กซ์เซเว่น นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงผู้ติดตามนะครับ สำหรับคนที่มาดูคลิปผมทั้งหมดนะครับ มีคนติดตาม จริงๆของผมอะ คนติดตามอะทั้งหมดอะในของคนดูอะ มีอยู่แค่ สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์แต่คนที่ยังไม่ได้ติดตามในช่องผมเนี่ยที่เข้ามาดูบ่อยๆเนี่ย มีอยู่ถึง แปดสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ my god โคตรพ่อโคตรแม่เยอะเลย เอาล่ะผมสำหรับคนที่เข้ามาดูช่องผมบ่อยๆนะครับ ผมก็ต้องขอความร่วมมือในการกดติดตามง่ายๆ กดครั้งเดียว กดครั้งเดียว และกดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กและกดไลค์ให้ด้วยสำหรับทุกคลิปนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ชอบส่วนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ก่อนจะจากกันไป ผมก็ต้องขอบอกว่าขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของผมด้วยนะครับ ก็ อ่าพวกแบบ หกร้อยวิว หกร้อยวิวพวกนั้นแล้วก็ห้าสิบไลค์นะผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ซึ่งมันก็แบบผมดีใจมากผมตื่นเต้นอะผมไม่มีอะไรจะพูดละผมขอพูดแค่นี้ขอบคุณครับไปละบ๊ายบายจุ๊บๆอ๋อแล้วก็ อย่าลืมติดตามให้ผมด้วยนะครับพี่ชาย